เข้าในช่อง Krunan อย่างนี้เสร็จนะครับเนี่ยนะ ถ้าลูกจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับนะกดตรงนี้ก็ได้ว่า say hello หน้านั้นหน้านี้นะครับนะ S A Y say นะครับ H E L L O say hello six นะครับ สำหรับนักเรียนชั้นป .หก แล้วก็ ใส่ภาษาไทยว่าหน้านะครับ หน้าที่ ยี่สิบ อย่างนี้นะครับ แล้วก็กด enter เข้าไปนะครับนะ นี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ หน้าที่ ยี่สิบ ขึ้นมา
เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับคำสั่งก็คือให้ complete นะครับ ให้ทำให้สมบูรณ์นะครับ the instruction นะครับ ตามคำแนะนำ to เพื่อที่จะ make ทำนะครับ a ham and tomato sandwich ก็คือจะทำแซนด์วิชไส้แฮมกับใส่มะเขือเทศนะครับนะ ก็มีหัวข้อก็คือ ingredient นะครับ ingredient แปลว่าส่วนผสมนะครับนะแล้วก็มี instruction ก็คือมีคำแนะนำนะครับ ส่วนผสมนะครับก็มีอ่า two slice of a bread นะครับ slice แปลว่าชิ้นนะครับนะ มีขนมปังนะครับสองชิ้น of แปลว่าของนะครับสองชิ้นของขนมปังก็คือมีขนมปังสองชิ้น butter นะครับเนยแข็งนะครับแฮมนะครับก็คือแฮมเบอร์เกอร์นะครับนะแล้วก็ tomatoes นะครับมะเขือเทศ วิธีทำนะครับ instruction นะครับตามคำแนะนำ first นะครับ อันดับแรกเลยนั้นให้ place two slice of bread place แปลว่าวางนะครับ ไม่ได้แปลว่าสถานที่นะครับแปลว่าวาง วางแผ่นขนมปังสองชิ้นลงไป on the plate วางไปบนจานนะครับนะ then นะครับ แปลว่าแล้วแล้วหรือหลังจากนั้นนะครับผม ให้ spread นะครับ spread แปลว่าแพร่กระจายคำว่าแพร่กระจาย butter เนยนะครับในที่นี้ก็คือ อ่าคุณครูแปลว่าให้แล้วให้กระจายเนยก็คือให้ทาเนยให้ทั่วนั่นเองนะครับนะภาษาไทย คุณครูพยายามไปให้มัน มันมีรากศัพท์เดิมนะครับคำว่า spread แปลว่า แปลว่าแพร่นะครับ แพร่กระจาย ก็คือทาเนยให้ทั่วนะครับ ลงไปบนขนมปังทั้งสองแผ่น แต่ให้ทา on one side นะครับ ก็คือให้ทาด้านเดียวนะครับ ข้างเดียวของขนมปังนะครับอย่าทาทั้งสองข้าง side แปลว่าข้างนะครับ one แปลว่าหนึ่งนะครับ on แปลว่าบน of แปลว่าของ each แปลว่าแต่ละนะครับ bread ขนมปังก็คือขนมปังแต่ละชิ้นนั้นนั้นให้ทาเนยแค่ข้างเดียวนะครับ next นะครับต่อมา หรือถัดไปนะครับ put the ham นะครับให้นำแฮม มาวางไว้ on the bread วางไว้บนขนมปัง and put the sliced tomato ก็คือนำมะเขือเทศมาหั่นก่อนนะครับนะ slice เนี่ยแปลว่ามาหั่นให้เป็นชิ้นๆก่อนนะครับ มาวางไว้ on the top of the ham ก็คือไว้บน แฮมอีกทีหนึ่งนะครับ นักเรียนพอเข้าใจนะครับนะ ก็คือนำแผ่นขนมปังสองชิ้นมาวางไว้บนจานนะครับ แล้วก็ทาเนยแข็ง ไปบนขนมปังให้ทั่วนะครับ ข้างเดียวนะครับผมแล้วก็นำแฮมมาวางไว้บนขนมปัง แล้วก็นำ มะเขือเทศนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆมาวางไว้บนแฮมอีกทีหนึ่ง และแล้ว finally นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ the sandwich is ready uh, ready to serve sandwich ไส้แฮมกับมะเขือเทศก็ ready ready นะครับ พร้อมแล้วนะครับ to serve เพื่อที่จะนำไปเสิร์ฟนะครับผม นี่คือคำแปล มาข้อต่อไปครับผมนั่นก็คือให้ read the text นะครับ ให้อ่านเนื้อเรื่องบทความนะครับ and complete แล้วก็ทำให้สมบูรณ์นะครับ the spidergram นะครับ ทำอ่า spidergram ก็คือแผนภูมิแมงมุมนะครับนะให้เรียบร้อย ดังนั้นมาแปลตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือ meals นะครับ แปลว่ามื้ออาหาร and และ meals time ก็คือเวลาในการรับประทานอาหารนะครับ in England ในประเทศอังกฤษ Some English people นะครับ ผู้คนชาวอังกฤษบางคนนะครับนะ have cereal นะครับ แปลว่ารับประทานธัญพืช toast นะครับ ขนมปังปิ้ง and orange juice นะครับ น้ำส้ม for breakfast สำหรับอาหารมื้อเช้า นี่นะครับนะ time อ่า meal time นะครับ อันนี้เขาเรียก meal time ก็คือเวลารับประทานอาหารเช้านั้นตั้งแต่เจ็ดโมงถึงเก้าโมง ก็จะรับประทานธัญพืชนะครับ ขนมปังปิ้ง น้ำส้มนะครับนะ แล้วเป็นอาหารเช้า They might might แปลว่าอาจจะนะครับ พวกเขาอาจจะ have salad นะครับ ก็คือรับประทานสลัด or แปลว่าหรือนะครับ a sandwich หรือ sandwich fruit นะครับ ผลไม้ and drink a drink แปลว่าเครื่องดื่มนะครับนะ a drink for lunch สำหรับอาหารมื้อเที่ยงนะครับ ส่วนอาหารมื้อเย็นนะครับ for dinner they might have นะครับ might แปลว่าอาจจะเหมือนเดิมนะครับ have แปลว่ารับประทานนะครับนะอย่าแปลว่ามี รับประทาน meat เนื้อนะครับ and และ vegetable ก็คือผัก แล้วก็ times meal times นะครับ เวลาเที่ยงก็ สิบสองถึงสิบสามครึ่งนะครับ ถึงบ่ายโมงครึ่ง ส่วนอาหารเย็นนะครับ เวลารับประทานนะครับ ก็จะหกโมงครึ่งถึงสองทุ่มนะครับผม และแล้วเรานำมาทำเป็น spidergram ตรงคำแปลอยู่นี่นะครับนะคำแปลของเมื่อกี้นะครับนักเรียนก็ไม่มีที่ที่จะวาง นะครับ มาทำเป็น spidergram ได้ดังนี้นะครับผมนั่นก็คือนะครับ breakfast ครับอาหารเช้านั้น รับประทานอะไรบ้างนะครับ เวลาใส่เวลานะครับเจ็ดโมงถึงเก้าโมงเช้านะครับ เอ เอ็ม นะครับนะอย่าลืม ก็มีซีเรียลนะครับธัญพืชมี toast นะครับขนมปังปิ้ง มี orange juice นะครับน้ำส้ม ส่วน มื้อนี่ meal ก็คือมื้ออาหารนะครับนะ breakfast อาหารเช้านะครับ lunch อาหารเที่ยงนะครับ dinner อาหารเย็น อาหารเที่ยงก็เวลา สิบสองนาฬิกาถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับ พี เอ็ม นะครับนะช่วงบ่ายก็มีสลัดนะครับมี fruit มีผลไม้แล้วก็มีแซนด์วิชครับ ส่วนอาหารเย็นนะครับ dinner นะครับเวลาหกโมงครึ่งถึงสองทุ่มนะครับก็จะมี meat เนื้อนะครับแล้วก็มี vegetables นะครับก็คือผักต่างๆจบนะครับตรง ทีนี้มาฟังคลิปเสียงกันนะครับนะในการพูดคำศัพท์คำว่า glue นะครับแปลว่ากาวคำว่า green นะครับแปลว่าสีเขียวคำว่า gum แปลว่าเหงือกนะครับอ้อกันนะครับไม่ใช่กำโทษทีครับ เป็นตัว M นะครับ ตัว N นะครับนะกันแปลว่าปืนนะครับ สระอือนะครับนะปืน
Practice Book, Unit three, Lesson one. English Sounds. Listen and say.
Glue, green, gun, large, change, vegetable.
โอเคนะครับนะ glue กาวนะครับนะ green สีเขียว gun แปลว่าปืนนะครับ large แปลว่าใหญ่นะครับนะ change แปลว่าเปลี่ยน และ vegetable นะครับไม่อ่านว่า veget นะครับนะให้อ่านว่า vegetable นะครับแปลว่าผัก และแล้วก็จบหน้า ยี่สิบเจ็ด
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,